สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทนะคะเซลแคทขายรถบรรทุก Isuzu King ยนต์ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็จะพาทุกท่านนะคะมาชมรถเฉพาะกิจ รถที่ใช้ในการบรรทุกมอเตอร์ไซค์นั่นเอง ก็มาอยู่ในรุ่น NPR 150 แรงม้า 6 ล้อขนาดกลางของเรานั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็มีความยาวของแชสซีนะคะ ให้เลือกใช้งานอยู่ 2 รุ่น ก็คือ 4.3 เมตร แล้วก็ 4.95 เมตรนั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่ว่าคุณลูกค้าจะใช้ในการบรรทุกสินค้าประเภทไหนนะคะ ก็เลือกใช้งานได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะใช้ความยาวของแชสซีอยู่ที่ 4.95 เมตร หรือว่า 5 เมตรนั่นเอง ต่อตัวถังเป็นแบบ กระบะ เหล็ก 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ฝาข้างปิดทึบนะคะ แล้วก็มีลิฟต์ท้าย เดี๋ยววันนี้นะคะเซลแคทจะมา สาธิตการใช้ ลิฟต์ท้ายของเจ้าตัวนี้กันนะคะ ว่ามีวิธีใช้งานยังไงนะคะ เขาจะเอาไปบรรทุกจักรยานยนต์เนี่ยเขาใช้ยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาสาธิตให้ดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมา ปลดล็อกด้วยกุญแจนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ใช้กุญแจนะคะ เสียบเข้าไปนะคะ ก็กดมาด้านซ้ายครั้งหนึ่งนะคะ มันก็จะมีเสียงปลดล็อกนะคะ แล้วก็ต่อมาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเสียบปลั๊กนะคะ ของรีโมทสายนะคะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็เสียบลงไปนะคะ แล้วก็นี่คือตัวหน้าตาของรีโมท ก็จะมีอยู่ปุ่ม 2 ปุ่มนะคะ ตัวขึ้นแล้วก็ตัวลง ก่อนอื่นเรามา ปลดสลักตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นการปลดล็อกของตัวลิฟต์ท้ายนะคะ เราต้องปลดทั้ง2ด้านเลยนะคะ มันจะมี2ฝั่งเนาะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใช้มือนะคะ ช่วยดึงนะคะ ฝาท้ายออกมานิดนึงนะคะ เรานะคะก็จะใช้มือนะคะ ช่วยดึงออกมานิดนึงค่ะ พอเราดึงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้รีโมทในการ control นะคะ ปรับขึ้นปรับลงนะคะ อันนี้ก็จะมาปรับลงให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ก็กดลงเลย จะกดครั้งเดียวหรือว่าค่อยๆกดลงก็ได้ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะที่ ไม่ควรลืมเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ อันตรายนะคะ ถ้าเราไม่ ล็อกของตัวสลักตัวนี้ลงมานะคะ นี่นะคะก็ทำตามนี้เลยนะคะ ก็เอาสลักลงมาล็อกเพื่อที่เวลาที่จะ ปรับตัวฝาท้ายนะคะ ขึ้นไปข้างบนจะได้ไม่พับนะคะ ถ้าเราไม่ล็อกนะคะ ฝาท้ายพับเข้าเลยนะคะ ก็จะทำให้เป็นอันตรายต่อ ทั้งคนและก็สิ่งของที่บรรทุกไปได้นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวสเปคของตัวถังคันนี้กันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบะ2ชั้นนะคะ เป็น กระบะ เหล็กนะคะ แล้วก็ฝาข้างเราก็จะปิดทึบมี ทั้งหมด2ชั้นนะคะ แล้วก็มีลิฟต์ท้ายด้วยนะคะ พื้นนะคะก็จะเป็นพื้นลายทั้งตัว ฝาท้ายนะคะ แล้วก็ชั้นที่1 แล้วก็ชั้นที่2นะคะ ความยาวของกระบะคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 5 เมตรนะคะ แล้วก็ความสูงของชั้นแรกนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1.50 เมตรค่ะ ชั้นที่2ก็จะอยู่ที่ 60 เซนติเมตร อันนี้ก็คือชั้นที่2นะคะ เห็นตะขอที่ เยอะๆตรงนี้ไหมคะ ตรงฝาข้างตรงนี้นะคะ เอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็เอาไว้ผูกเชือกนะคะ มัดเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไว้นะคะ เพื่อที่ ไม่ให้มอเตอร์ไซค์ล้มระหว่างการขนส่งนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นรถเฉพาะกิจ ก็นำไปประยุกต์ใช้กับสินค้าของท่านได้นะคะ ตัวที่มีลิฟต์ท้ายไม่จำเป็นต้องใช้บรรทุกเฉพาะมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่านำไปบรรทุกพวก สินค้าเบ็ดเตล็ดที่ต้องการ ความสะดวกสบายนะคะ ทุ่นแรงในการยกสินค้าขึ้นรถก็ได้นะคะสำหรับ ตัวถังประเภทนี้ที่มีลิฟต์ท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเก็บลิฟต์ท้ายนะคะ ก็ทำย้อนกลับไปนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเก็บตัวสลักเข้าไปนะคะ เก็บตัวสลักเข้าไปแล้ว เราก็จะ กดปุ่ม ให้ตัวฝาท้ายนะคะ ขึ้นไปแล้วก็ เขาก็จะพับอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ นี่ เก็บง่ายสะดวกสบายนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ อยากได้รถแบบนี้ติดต่อเซลแคทเข้ามาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา ล็อก กลับคืนไว้นะคะ ล็อกตัวลิฟต์ท้ายไว้แบบนี้เลย ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้รถบรรทุกเฉพาะกิจเหมือนคันนี้นะคะ ก็สามารถปรึกษาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะ หรือว่าสินค้าของคุณลูกค้านะคะเป็นแบบประเภทอื่นนะคะ ก็สามารถ ปรึกษาได้เลยนะคะเซลแคทก็จะแนะนำแล้วก็เลือกตัวรถแล้วก็ตัวถังให้เหมาะกับสินค้าของคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเบอร์และก็ช่องทางการติดต่อของเซลแคทก็สามารถโทรมาเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ เบอร์ 0947966961 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะเซลแคทก็ยินดีให้คำปรึกษากับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ก็ขอฝากนะคะ กดไลค์นะคะ กดหัวใจกด Subscribe ให้กับเซลแคทด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ